อ
น้องเขาทำอันเนี้ย
อ๋อตอนที่หนูไปส่งน้องวัดตอนเช้าเหรอคะ
ใช่เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ตอนหนูไม่ไปเนาะหนูไม่ได้ไปส่งว่าตอนเช้าว่าขึ้นไปเองเลยแล้วว่าก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งที่ส่งแค่ข้างล่างแต่ว่า ตอน หนูไปส่งน้องนะเออน้ำตาไหลเลย
ใครน้ำตาไหล รอทำไมอ่ะ ว่าเป็นไร ทำไมน้ำตาไหลอ่ะ
อยากให้ผีไปส่ง
อยากคือปีไปส่งแล้วทำไมถึงบอกปีว่าคือปีอยู่ตอนส่งแค่ตังหลังพออ่ะ ปีจะขึ้นไปส่งแล้วแล้วก็น้องบอกว่าคือปีส่งแค่ตังหลังพอ อ๋อจริงๆแล้วน้องอยากคือปีวิวขึ้นไปส่งบนบนกะ ส่งถึงห้องเลยกะ น้องก็เลยน้ำตาไหลอีอ๋อไอ้น้องก็ต้องบอกปีสิ พี่วิวงั้นวันหลังก็ไปส่งน้องถึงบนห้อง
ร้องไห้หาแม่
อ๋อให้หาแม่
ฮะ
ให้หาแม่
เพื่อนพี่อะร้องไห้หาแม่กันเต็มโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าแม้แต่หนูกับอิงลิชกับ ข้าวปั้นกับใครอีกนะไอคิวหนึ่ง แล้วก็ มีแค่นี้
หรอคะ
แต่ว่าทั้ง รอบห้องหนูอ่ะ
เออเหรอ
เพราะว่าเขาไปเรียนอะไรนะเขาไปเรียนลูกเสือมาแล้วก็ ครู
อ๋อ
น้องเขาทำอันเนี้ย
อ๋อตอนที่หนูไปส่งน้องวัดตอนเช้าเหรอคะ
ใช่เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ตอนหนูไม่ไปเนาะหนูไม่ได้ไปส่งว่าตอนเช้าว่าขึ้นไปเองเลยแล้วว่าก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งที่ส่งแค่ข้างล่างแต่ว่า ตอน หนูไปส่งน้องนะเออน้ำตาไหลเลย
ใครน้ำตาไหล รอทำไมอ่ะ ว่าเป็นไร ทำไมน้ำตาไหลอ่ะ
อยากให้ผีไปส่ง
อยากคือปีไปส่งแล้วทำไมถึงบอกปีว่าคือปีอยู่ตอนส่งแค่ตังหลังพออ่ะ ปีจะขึ้นไปส่งแล้วแล้วก็น้องบอกว่าคือปีส่งแค่ตังหลังพอ อ๋อจริงๆแล้วน้องอยากคือปีวิวขึ้นไปส่งบนบนกะ ส่งถึงห้องเลยกะ น้องก็เลยน้ำตาไหลอีอ๋อไอ้น้องก็ต้องบอกปีสิ พี่วิวงั้นวันหลังก็ไปส่งน้องถึงบนห้อง
ร้องไห้หาแม่
อ๋อให้หาแม่
ฮะ
ให้หาแม่
เพื่อนพี่อะร้องไห้หาแม่กันเต็มโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าแม้แต่หนูกับอิงลิชกับ ข้าวปั้นกับใครอีกนะไอคิวหนึ่ง แล้วก็ มีแค่นี้
หรอคะ
แต่ว่าทั้ง รอบห้องหนูอ่ะ
เออเหรอ
เพราะว่าเขาไปเรียนอะไรนะเขาไปเรียนลูกเสือมาแล้วก็ ครู